อัปเกรด อัปเดตหัวใจและสมองให้สมดุล สวัสดีค่ะ ก็กลับมา กับนะไลฟ์สดกับโค้ชออนวันนี้เนาะ วันนี้ก็ อยากจะคุยเกี่ยวนะ อยากจะส่งต่อเกี่ยวกับเรื่องของ การปรับสมดุลกายและใจเนาะ เมื่อเกิดปัญหา คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะ เครียดเรื่องงาน เรื่องเรียนนะ โดยเฉพาะเด็กๆเนาะ เรื่องรถติด เรื่องของชีวิตประจำวันที่เราไม่คิดว่าเรื่องเหล่านี้หรือปัญหาเหล่านี้จะสามารถทำให้คุณว้าวุ่นใจ แล้วคุณก็เสพนะคะ ความทุกข์ ความกังวล ความเครียดเหล่านี้ แบกมันไปทุกๆวัน ทีนี้เราจะทำยังไงที่จะมา แก้ปัญหานี้หรือช่วยนะคะ ปรับสมดุล อัปเกรดจิต อัปเกรดสมอง อัปเกรดใจของเราให้มันมีความ balance นะคะ ช่วยให้ผ่อนคลายได้บ้าง ก็ เดี๋ยวโค้ชออนจะนำฝึกสั้นๆเนาะ แต่อย่างแรกเลย เราจะมารู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้านี้เนาะ มันคืออะไร และสิ่งที่ทำให้คุณคิดกังวล แล้วก็คิดเครียดบ่อยๆนั้นคืออะไรนะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ สำหรับโค้ชออนนะคะ วันนี้ก็จะยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของ อากาศภายนอกนะคะ ลมแรงมาก แล้วก็ไม่มีแดด แล้วมัน ทำให้รู้สึกนะ คือถึงเราฝึกเราทำกิจวัตรประจำวันบ่อยๆ แต่ก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ มัน มันมีความรู้สึกมีพลังงานบางอย่างในกายในสิ่งแวดล้อมของเรามันเปลี่ยน เราอยากทำหลากหลายอย่างนะคะ แต่ว่าในหลายๆอย่างที่อยากทำ มันมีความรู้สึกที่ไม่อยากทำ แต่เมื่อรู้ทันปุ๊บ สิ่งที่เรา สามารถนะคะ ทำได้ทันทีก็คือ หนึ่งนะคะ อย่างแรกเลยเมื่อเรารู้ทันว่าปัญหานั้นคืออะไร รู้สึกว่าอยากคุย อยากพูด อยากเรียน อยากทำอะไรบางอย่าง แต่ รู้ทันและให้คุณ หยุดนะคะ การหยุดตัวนี้ก็คือจะเป็นการที่เราจะหยุดคลื่นสมองเดต้าของ เบต้า ซึ่งมันเป็นคลื่นรบกวน คลื่น คลื่นนะคะ ที่กังวลทำให้จิตใจเศร้าหมองหรือหดหู่ จากภาวะนะคะ ในแต่ละวัน เมื่อคุณรู้ทันปุ๊บ ตัวนี้ก็คือตัวสตินะคะ สัมปชัญญะนะคะ ที่รู้ทันปุ๊บ อันที่สองก็คือทำอะไรคะ เมื่อหยุดรู้ทันนะคะ เมื่อ เรารู้ทันปุ๊บ ก็คือตัวสติ นะคะ เมื่อเราหยุดก็เกิดตัวสมาธิ ตัวสมาธิตัวเนี้ยจะช่วยให้เรา มีกำลัง มีพลังว่า เออ ถ้ารู้สึกอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง เมื่อเราหยุดแล้วเราทำยังไงต่อ ให้หยุดอยู่ที่กายนะคะ อาจจะเป็นลมหายใจ หรือจะอยู่ที่ความรู้สึกที่ร่างกายก็ได้นะคะ อยู่ที่กายสัมผัสก็ได้ ซึ่งตัวนี้จะช่วยให้เราสามารถกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ อันที่สามก็คือการเลือกนะคะ เมื่อรู้ทันนะคะ เมื่อหยุดแล้วก็เลือก เลือกที่จะใช้สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ ว่าจะเลือกความคิดใหม่ เลือกไอเดียใหม่ เลือก ความรู้สึกแบบไหนนะคะที่จะทำให้สมองของเราที่จะมาอยู่ในคลื่นของอัลฟากับคลื่นธีต้านะคะเพื่อที่จะ balance สมดุล หากวันเนี้ยไม่มีแดดนะคะอากาศหนาว ลมเย็นนะคะรู้สึกไม่อยากทำอะไรนะคะ เมื่อคุณรู้ทันแค่นี้นะคะแต่ถ้าเรารู้และเราเราไม่ลงมือทำแต่ถ้านะเราจะไม่ได้อะไรเลยเราจะจมอยู่กับความทุกข์ความเครียดนี้อยู่นานหน่อยนะคะนี่คือตัวต้านหรือตัว resistance ซึ่งหลายคนจะเป็นค่อนข้างเยอะมากนะคะตัวโค้ชออนเองก็เป็นแต่เมื่อฝึกบ่อยๆก็จะรู้ทันสภาวะนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหาก มันมีอาการรู้สึกไม่โอเคนะคะสำหรับเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราเราสามารถที่จะหยุดนะคะหยุดนะคะก็ไม่ต้องทำอะไรก็คือหยุดอยู่กับตรงนี้ แล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ จะเอาจังหวะไหนก็ได้คุณถนัดแบบไหนก็ได้เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณสามารถกลับมารู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นดินฟ้าอากาศไหมหรือเป็นมาจากเหตุภาวะปัจจัยบางอย่างนะคะ แต่ที่โค้ชออนสังเกตสำหรับโค้ชออนวันนี้นะคะว่าได้ปรับสมดุล ตัวโค้ชออนเองได้ปรับสมดุลร่างกายสมดุลใจสมดุลสมองอัปเกรดสมองด้วยการหายใจนะคะเข้าออกลึกๆนะคะ แล้วก็อยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้นะคะแล้วก็พออยู่สักพักโค้ชออนก็จะถามตัวเองว่า จะเลือกคำพูดไหนนะคะ แล้วก็อยู่กับลมหายใจสักพัก มันแทบไม่มีความคิดเข้ามาแต่จะรู้ที่กายอย่างเดียวรู้ถึงความเคลื่อนไหวของพลังงานในกายจะรู้สึกเบาจะคลายนะคะ ถามตัวเองว่าอยาก ทำอะไรหรือเลือกนะคะ ความคิดแบบไหนที่จะทำให้ผลลัพธ์ของชีวิตดีขึ้นหรือได้ได้คำตอบหรือตอบโจทย์ของเราในยามที่วันนี้เมฆอึมครึมอากาศหนาวเย็นลมแรงมากๆ เอ่อไม่อยากคิดไม่อยากพูดไม่อยากจะทำอะไรคือทำอยู่นะแต่มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่แบบโอ้ไม่โอเค แต่พอย้อน เอ่อมาอยู่กับปัจจุบันขณะตรงนี้นะคะเมื่อปรับสมดุลสมองปรับสมดุล จิตปรับสมดุลหัวใจปุ๊บเนี่ยก็รู้ได้ว่าอ๋อ เมื่อเช้านะคะมีเรื่องนะคะคืออ่าลูกสาวลูกสาวชอบอ่าร้องเพลงเปียโนนะเล่นเปียโนแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็ร้องเพลงเศร้าแต่พอโค้ชออน อยู่กับปัจจุบันปุ๊บมันก็จะเห็นความคิดที่เข้ามามันก็จะมีความรู้สึกเข้ามาแล้วก็รู้สึกได้ที่หัวใจ สักประมาณไม่เกินสิบนาทีลูกก็ลงมาลูกก็มาร้องเพลงที่ เสียงในหัวหรือภาพในหัวที่ มัน คือโค้ชออนได้ยินปุ๊บมันก็มี เพลงนี้นะ คุณเคยเป็นไหมอ่ามันอยู่ อยู่สักพักหนึ่งอยู่เงียบๆเนี่ยมันจะมีเสียงในหัวเสียงเพลงเสียงหรือเป็นภาพนะความจำอะไรบางอย่างเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็ไปจับตรงนั้น แต่ในขณะที่โค้ชออนฝึกตรงนี้บ่อยๆปุ๊บทุกอย่างจะเกิดขึ้นไวมาก แล้วก็เกิดจากการสังเกตนะคะ จากการรู้เท่าทันนะคะ จากเมื่อก่อนที่แบบไม่รู้เลยนะ เราก็จะจมอยู่กับความทุกข์ความเครียดในอดีต แต่ตอนนี้จะสังเกตเห็นนะคะว่า อา ลูกสาวชอบ เอ่อ ชอบฟังเพลงนี้นะ อ้าว ต่างหูหลุดแล้วนะ เอ่อ ลูกสาวชอบฟังเพลงนี้เนาะ ชอบร้องเพลงนี้ และเขาก็มาร้องก่อนที่เขาจะไปโรงเรียน มันก็ทำให้แบบใจของเราได้ อ่า ฟังบ่อยๆ ฟังบ่อยๆนะ เราก็รู้สึกว่า อ๋อ อาจจะเป็นมาจากตรงนี้ก็คือลูก เอ่อ ชอบร้องเพลงนี้ อากาศแบบนี้ลูกอาจจะไม่อยากไปโรงเรียน เพราะว่าต้องขับรถไปเนาะ เอ่อ หรือเขาอาจจะมีปัญหาทางใจอะไรบางอย่าง แต่พอโค้ชออนรู้ทันปุ๊บ เราสามารถทำอะไรได้ เราจะเลือกทำยังไง ถ้าวันนี้หัวใจของคุณรู้สึกหม่นหมอง แค่แบบแดดร้อนเกินไป หรืออากาศร้อนเกินไป หรือเรื่องบางอย่างในใจที่เราแบบไม่รู้ว่า เฮ้ย ทำไมรู้สึกอย่างนี้ แค่คุณหยุดนะคะ แล้วก็รู้ตัวทันนะ รู้อยู่แค่แบบว่า อืม หยุดเมื่อไหร่ คือรู้ตัวทันเมื่อไหร่ว่า เอ้ย ทำไมรู้สึกแบบนี้ แล้วก็หยุดนะคะ พอหยุดแล้วก็หายใจนะ เดี๋ยวมาทำด้วยกัน ให้คุณเลือกนะคะว่าวันนี้คุณเกิดอะไรขึ้นกับคุณตอนเช้าตอนเย็นหรือเมื่อคืนก็ได้นะคะ หรือ ห้า นาทีที่แล้ว มันมีความคิดหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว รู้สึกกังวล รู้สึก เอ่อ เอ่อ วิตกนะคะ รู้สึกเครียดกับเรื่องการสอบการเรียน เรื่องของเงิน เรื่องของการจ่ายบิล เรื่องของต้องไปขึ้นรถ หรือขึ้นรถมาแล้วแบบมันเครียด หรือเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นข่าวเป็นอะไรก็ได้ที่แบบดูข่าวแล้วมันทำให้เราแบบไม่สบายใจนะ เดี๋ยวหายใจเข้าลึกๆก่อนนะคะ หายใจเข้าหายใจออกสบายๆ คุณรู้ทันปุ๊บมีภาพที่เกิดขึ้นในหู มีเสียงที่เกิดขึ้น หรือความรู้สึกใดๆที่เกิดขึ้นให้คุณหยุดนะคะ อันนี้นะคะ เทคนิคอันที่สองก็รู้ รู้ทันปุ๊บหยุด เมื่อหยุดนะคะ ให้รู้ที่กาย รู้ที่ใจ รู้ที่ความรู้สึกที่ฝ่ามือก็ได้ ใครที่ถนัดเรื่องลมหายใจก็มาดูลมหายใจก็ได้ หรือจะหายใจเข้าสาม หายกลั้นลมหายใจ อ่า สี่ หายใจออกห้าก็ได้นะคะ หรือมาดูความรู้สึกที่กาย หรือเราจะลูบที่ขา ลูบ ลูบที่ผมนะ ลูบที่แขนก็ได้ ให้อยู่กับการรู้สึกตัวว่า เอ้ย เนี่ยรู้สึกอย่างเดียวนะคะ มารู้สึก รู้สึกนะคะ อยู่ที่กายนะคะ เมื่อเราไม่คิดต่อ เมื่อเราไม่ปรุงต่อ แต่เราแค่สัมผัสรับรู้นะคะ อยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ อยู่กับปัจจุบันเนี้ย และให้สังเกตนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในระหว่างนี้เมื่อความคิดน้อยลง เมื่ออยู่กับลมหายใจนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าอะเราจะ เอ่อ บางทีมันจะมีเรื่องที่ผุดขึ้นมาว่าอ๋อกังวลเรื่องนั้นกังวลเรื่องนี้แล้วเราสามารถถามเราได้ว่า เราจะข้ามนะคะสิ่งนี้ทำให้เราเรียนรู้อะไรเราจะข้ามนะคะปัญหาเหล่านี้ยังไงได้ ซึ่งจริงๆนะคะโค้ชออนเชื่อว่าหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นเรื่องจิ๊บจ๊อยนะอืมเคยทำมาแล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้ผลนะ ลองให้โอกาสตัวเองดูนะคะว่าคนเราจะต้องเจอปัญหาเหล่านี้นะคะ ทุกวันเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสต็อกเรื่อง marketing สต็อก market เรื่องของ การเงินเรื่องของธนาคารตัวเลขเยอะตัวเลขน้อยกันนะทุกอย่างที่มันเข้ามาที่มันบีบเรื่องของทางโลกเรื่องสงครามโซเชียลเรื่องของ โอ้ยต่างๆมากมายเลยนะที่มันมันเข้ามาที่มันถาโถมเข้ามาที่มันทำให้เรารับรับความรู้สึกไม่ไหวเราไม่อยากแบกความรู้สึกนี้ละหรือเรื่องปัญหาคาใจต่างๆในอดีตนะลูกสามีครอบครัวหรือพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เราคุยกันแล้วแบบไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ แล้วมันก็เก็บขังเอาไว้ในหัวใจของเราอยู่ในสมองอยู่ใน memory นะคะอยู่ในอดีตที่มันจะคอยแทะคอยเอ่อชโลมคอยกินแบบหัวใจเรา ลองให้เวลาตัวเองนะคะว่าคุณไม่ต้องทำเยอะมากมายคุณให้เวลาตัวเองนะสั้นๆวันละ หนึ่งถึงสาม นาทีแล้วก็ทำบ่อยๆถ้าเจอปัญหาขึ้นมานะ ลองกลับมารู้ทันแล้วหายใจเข้าหายใจออกนะคะทำสามครั้งได้ยิ่งดีนะคะคุณจะเดินยืนนั่งนอนก็ได้นะคะ หรือทำครั้งเดียวก็ได้นะคะแล้วก็ มารู้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเราตอนนี้เราเราจะก้าวข้ามมันยังไงให้เวลาตัวเองนะคะ เมื่อสักครู่ที่ก่อนโค้ชออนจะมาโค้ชออนก็ได้ทำตรงนี้นะคะ อยู่กับลมหายใจหายใจสั้นนะคะจากหายใจเข้าหายใจออกนะคะจากก้นกบมาถึงที่ปลายหัวจากปลายหัวลงที่ก้นกบแล้วก็ใช้จิตสัมผัสซึ่งทำบ่อยๆทุกวันนะคะไม่ต้องหลับตาก็จะสัมผัสรับรู้ได้ถึงว่าตรงช่วงสะดือนะคะมันจะมีชีพจรตรงช่วงช่วงสะดือของเราที่เราสัมผัสรับรู้ได้นะก็จะอยู่กับตรงนี้แล้วก็จะไม่มีคำพูดความคิดใดๆผุดขึ้นมามันอยู่กับแค่กายกับใจตรงนี้อืม โอเคนะ ไม่จำเป็นต้องมีคำตอบก็ได้เราไม่ต้องหาคำตอบก็ได้แต่แค่เรามารู้ว่าการที่เราได้ให้โอกาสได้ให้เวลากับตัวเราเองได้ให้สมองของเรานะคะได้เลือกเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการทำซ้ำๆย้ำๆนะคะ เปลี่ยนโหมดนะคะจากการโหมดเอาตัวรอดนะคะโหมดวิพากษ์วิจารณ์โหมดกังวลลังเลสงสัย เราสามารถเปลี่ยนโครงสร้างสมองนะคะสร้างร่องสมองใหม่ได้นะคะแต่คุณต้องทำบ่อยๆเพื่อจะให้ตัวสติตัวสัมปชัญญะตัวเนี้ยตัว จากสมองส่วนหน้าที่เวลาเราคิดเราเครียดนะคะ เราจะอยู่ในคลื่นเบต้า แต่เมื่อเรามาอยู่ที่ลมหายใจอยู่ที่กายสัมผัสเนี่ย มันจะทำให้เราได้กลับมาอยู่ที่สมองส่วนหน้านะคะ คือตัวสติตัวเนี้ยจะเป็นตัวปัญญาที่ว่าเรามีทางเลือกเสมอ ถ้าเรารู้สึกไม่ดีแล้วเราจะเลือกออกจากความรู้สึกไม่ดียังไง เราจะอยู่เฉยๆก็ได้ เราจะเดินก็ได้ เราจะออกกำลังกายก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนนะ เหมือนเราเปลี่ยนรีโมทในสมองว่า จะไปทางไหนดีอะช่องสามไม่ดีแล้วเอาไปช่องห้าช่องห้าไม่ดีเอาไปช่องแปดถ้าทั้งสอง สอง สาม ห้า แปดนี้ไม่โอเคละ เราจะไปอยู่ปรับสมดุลจิตสมดุลใจเรายังไงเราจะอัปเกรดสมองเรายังไงเราจะดาวน์โหลด คลื่นไหนดาวน์โหลดสตินะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอันไหนที่จะมาช่วยให้จิตของเราได้หยุดนะคะได้สร้างสมาธินะคะที่มีกำลังนะคะเพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถออกจาก ม่านนะคะความคิดนะ ความรู้สึก หรือเสียงในหัวที่พากและพูดไม่หยุดที่มันทำให้เราทุกข์เนาะนี่ก็คือการอัปเดตซอฟต์แวร์ของเราเองซึ่งหลายคนที่ฝึกนะคะตรงนี้ ก็จะเข้าใจนะคะ คนที่ไม่ได้ฝึกอาจจะยังไม่เข้าใจแต่บางคนก็อาจจะเข้าใจมากกว่าโค้ชออนแต่โค้ชออนศึกษาทางนี้โดยตรงนะฝึกทุกวันเช้ายันเย็นนะคะอยู่กับกายอยู่กับใจอยู่กับความรู้สึกตัว มากขึ้นนะคะจะรู้ว่าเอ๊ะปัญหาทุกอย่างมันมาเกิดมาจากตัวเรามาจากความคิดเห็นที่เรา ไม่เข้าใจแต่ตอนนี้พอเราเรียนรู้เราเริ่มเข้าใจมากขึ้นเราเริ่มรู้ทันนะคะปัญหาต่างๆมากขึ้นเราจึงสามารถอัปเดตนะคะอัปเกรดนะคะ ความรู้ใหม่นะคะเพื่อให้ทั้งสมองและหัวใจของเราได้มีการผ่อนคลายได้ยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็มีความคิดที่รอบคอบมีหัวใจที่แบบเปิดใจมีการยอมรับมี ความอบอุ่นนะคะในการใช้ชีวิตจากที่แบบหงุดหงิดนะคะบ่อยๆนะคะก็กลายเป็นคนที่เริ่มแบบ ไม่ได้ว่าห้ามไม่ให้หงุดหงิดนะแต่ว่าเรายังสามารถหงุดหงิดแล้วรู้ทันว่าเอ้ยความหงุดหงิดเนี้ยเรามันก็เป็นข้อดีที่ทำให้เรามาเรียนรู้นะว่าเออเราก็สามารถ ยืดหยุ่นได้นะอันไหนที่โกรธไปแล้วถ้ามันไม่เป็นผลดีถ้าเรา พูดกับลูกแล้วมันไม่โอเคเราก็ โกรธได้แต่เราจะเลือกบอกลูกว่ายังไงว่าที่ลูกทำเนี้ยแม่ก็โกรธนะแต่แม่ หรือเราโกรธเราก็ขอโทษลูกเนาะหรือจะคุยกันดีๆยังไงนะคะความสัมพันธ์ในครอบครัวกับหัวใจของเรามันจะดีขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะคะถ้าคุณเลือกที่จะทำตรงนี้บ่อยๆนะชีวิตของคุณก็ดีขึ้นแน่นอนแต่ไม่ใช่ทำวันสองวันแล้วก็หยุดนะเพราะปัญหาก็จะตามมาเพราะเราจะต้องสร้างร่องสมองใหม่สร้าง วิสัยทัศน์ใหม่นะคะเพื่อให้สมองของเราเสพข้อมูลใหม่ๆนะคะบริโภคข้อมูลใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะได้เป็นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ๆอย่างที่คุณต้องการได้เนาะก็ต้องสามนะอย่างน้อยสามอาทิตย์ขึ้นไปสามอาทิตย์สามเดือนนะคะทำบ่อยๆไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายมีเป้าหมายแต่ลงมือทำบ่อยๆรู้ทันบ่อยๆนะคะรู้ทันความทุกข์ความโกรธความโมโหบ่อยๆนะคะคุณจะรู้ว่าเฮ้ย วิธีนี้มันช่วยดับความทุกข์ความเครียดได้ไม่มากก็น้อยนะอย่าเพิ่งเชื่อและอย่าเพิ่งปฏิเสธลองทำดูนะคะได้ผลลัพธ์ยังไงนะคะก็มาคุยกับโค้ชออนด้วยบอกโค้ชออนด้วยเพราะว่า สิ่งที่สำคัญนะคะภาวะของโลกเป็นแบบนี้ เราจะอัปเดตอัปเกรดชีวิตของเรายังไงเพื่อที่จะให้จิตใจของเรามัน คลายความว้าวุ่นได้เนาะก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะวันนี้ไปแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ